สวัสดีเพื่อนๆชาว XC ทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดลนี่Xseed ครับ วันนี้นะฮะ อยู่กับรายการแนะนำโมเดลสุดสัปดาห์ วันนี้ผมมีโมเดลนะครับมาเปิดพร้อมๆกับเพื่อนๆนี่แหละ เพราะว่าผมชอบตัวละครตัวนี้นะฮะ ชื่อว่าซุนโกฮังครับผม ตัวนี้ครับ นี่คือตัวละครที่ผมชอบมากที่สุดในเรื่องดราก้อนบอลนะฮะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมเห็นแล้วว่าน่าสนใจเลยมาแนะนำแล้วก็มาเปิดดูพร้อมๆกับเพื่อนๆชาว Xseed เนี่ยนะครับ แต่ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะ ผมมี 2 ตัวครับผมมี 2 ร่างเลย ภาคเซลล์ก็จะเป็นร่างซูเปอร์ไซย่าธรรมดาร่างแรกนะฮะร่าง1ซูเปอร์ไซย่า2เราจะเปิดดูพร้อมๆกันว่าโมเดลตัวนี้น่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะฮะหลังจากที่ดราก้อนบอลภาคซูเปอร์ซูเปอร์ฮีโร่ได้เป็นพระเอกไปแล้วครับ จากบทที่ตั้งแต่เล็กจนโตนะฮะจะได้เป็นพระเอกก็กลับกลายเป็นแบบว่าไม่เต็มที่นะฮะไม่เต็มที่จะมีบทบาทมากที่สุดก็คือตอนภาคเซลล์มาตอนบูก็มีอีกสักนิดนึงมาอย่างเท่จบอย่างหมาเลย <laughs> นะครับผมวันนี้ผมมีนักตัวละครนะฮะงานที่ชื่อว่า So It Work นะฮะนี่ก็ไม่รู้อ่านถูกอ่านผิดยังไงต้องขออภัยด้วย เห็นในตอนโฆษณานะที่เปิดขายนะเฮ้ยน่าสนใจเราก็เลยจับจองกันมานะครับ เรียบร้อยนี่คือหน้ากล่องมาดูกันที่หน้ากล่องกันก่อนดีกว่า หน้ากล่องด้านไหนเนี่ยหน้ากล่องนะครับผมก็เป็นซุนโกฮังเลย ใจจริงนะผมก็ชอบโกฮังในตอนนี้มากที่สุดนะแต่ตอนที่เป็นร่างซูเปอร์ไซย่าเนี่ยดูเท่ดูขรึม ดูมีพลังดูแบบโคตรเก่งอ่ะดูเก่งกว่าพ่อมันเลย ตรงนี้เขียนว่าดราก้อนบอล Z นะฮะแล้วก็งานเขียนว่า So It Work นะครับหน้าปกที่ดูขรึมดูเข้มสีดำกับสีขาวเท่านั้นนะฮะแล้วก็มีตัวละครขึ้นมา มันทำให้กล่องนี้ดูแบบมีพลังนะฮะมันจะมี A กับ B นะครับผมอันนี้ก็เป็นตัว A นะครับตัว A คือร่างซูเปอร์ไซย่า2นะเห็นไหมข้างบนจะเขียนว่า A นะครับตรงนี้จะเป็น B นะครับก็ใครที่ซื้อก็น่าจะซื้อ 2 ตัวนะเพราะว่ามันเป็น 2 ร่างก็เดี๋ยวลองดูก่อนว่าตัวโมเดลดีไม่ดียังไง หน้ากล่องเป็นแบบนี้อ่ะด้านข้างครับด้านข้างเป็นอย่างนี้ครับนี่แบบนี้เลยนะฮะและอีกข้างหนึ่ง โน เป็นท่ายืนแบบเดินนะฮะเดินอย่างนี้ เดินไปหาเซลล์อ่ะแล้วด้านหลังก็จะเป็น นี่ ผมได้มาเป็นสติกเกอร์ส้มนะครับเป็นสติกเกอร์ของดีมทอยเราเปิดดูกันที่ตัวแรกก่อนดีกว่า อย่างที่ผมบอกตลอดเวลานะว่างานแท้ดูยังไง งานแท้นะฮะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่แล้วเพิ่งจะเข้ามาในการสะสมโมเดลต่างๆ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่สติกเกอร์ครับสติกเกอร์แมวตรงนี้นะฮะมันจะมีเกือบทุกกล่องอยู่แล้ว สติกเกอร์แมวทองคือลายญี่ปุ่น สติกเกอร์แมวส้ม แมวเขียวแมวขาวแมวดำก็อยู่ที่แต่ละประเทศนะฮะมันไม่เหมือนกันแต่มันเป็นงานแท้หมดแหละนะฮะแต่ว่าส่งออกไปที่แต่ละประเทศไม่เหมือนกัน ผลิตที่จีนหมดทุกกล่อง Made in China หมดทุกตัวนะส่วนมากนะโรงงานอยู่ที่จีนด้วยสติกเกอร์แมวเป็นสัญลักษณ์กล่องงานแท้ฮะสกอตเทป3มุมที่ผมคอยพูดอยู่ประจำทุกคลิปนะเวลาผมแกะรีวิวนะ เราจะเจอกล่องน้ำตาลข้างในอีกอันนึงนะมันจะมี2ชั้นถ้ามีเปิดมาแล้วเจอซองโมเดลเลยนี่คือน่าจะเป็นงานจีนนะ โอ้ยมาแล้วนี่ตัวก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะ อ่ะนี่เปิดมาในซองมีทั้งหมด3ช่องเท่านั้นเองมีครึ่งตัวบนครึ่งตัวล่างแล้วก็ ฐาน นี่ตรงบนเขามี bubble ห่อไว้ให้ด้วยนะฮะว่าผมมันแหลมไงเขาเลยห่อ bubble มาให้ ดี ใช้ได้เลยนะเท่าที่ผมเห็นนะฮะประกอบกันง่ายๆเลยสำหรับการต่อโมเดลนะครับก็แค่เอาข้างบนกับข้างล่างมาประกอบเข้าหากันแล้วก็ใส่ฐาน เอ้ยไม่ต้องใส่ฐานก็ยืนได้ตัวสวยมากมาดูกันที่หน้าก่อนหน้าของโกฮังปั้นออกมาเหมือนมากเหมือนมากแล้วผมสวยอ่ะผมออกมาสวยสวยจริงๆไม่ได้อวยเลยสวยจริงๆอันนี้สวยจริงๆผมออกมาสวยนะฮะแต่เลือดจะเป็นสีน้ำตาลนะไม่ได้สีแดง นะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะฮะการลงสีก็ดีไม่ขี้เหร่แล้วก็ตัวขนาดกำลังดีแล้วก็ยืนได้โดยที่ไม่ต้องใส่ฐานเลยนะฮะแบบยืนได้ก็ได้มั่นคงเหมือนกันถ้าใส่ฐานเข้าไปก็จะยิ่งทำให้ยืนแบบมั่นคงมากขึ้นนะครับนี่คือตัวแรกที่เป็นร่างซูเปอร์ไซย่าร่างแรกนะครับผม อันที่2มาเดี๋ยวดูร่าง2ก่อนร่างซูเปอร์ไซย่า2ก่อนว่าเป็นยังไง เอาละเปิดมาครับโอ้ เหมือนกันเลยขนาดตัวเท่ากันนะฮะขนาดตัวเท่ากันแต่น่าจะเปลี่ยนที่ทรงผมเหมือนกันเลยครับ มี3ช่องเหมือนกันทรงผมจะเปลี่ยนไปเท่านั้นเอง แกะตัวก่อนนะ นี่เลยฮะมาแล้วครับประกอบตัวเข้าหากันนะแล้วก็ลองยืนดูซิตัวนี้เหมือนจะมีปัญหาน่าจะหนักหัวหรือเปล่าผมมันน่าจะ หนักอยู่นะฮะข้างบนตัวนี้น่าจะต้องใช้ฐานนะเพราะว่ายืนเองยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่เนี่ยยกเยกยกเยกอยู่นะฮะก็ต้องใช้ฐานอ่ะใช้ฐานไป ใส่ฐานปุ๊บแน่นนะยืนด้วยกัน2ตัวฮะตัวขนาดเท่ากันเลยแล้วก็เปลี่ยนแค่ทรงผมนะฮะทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะรูปร่างหน้าตาเหมือนกันเปลี่ยนที่ผมอย่างเดียวส่วนสูงของตัวนี้นะฮะซุนโกฮังนี่นะครับอยู่ที่ประมาณ18เซนติเมตรเท่านั้นนะฮะกำลังดีตัวกำลังดีนะฮะไปตามเก็บตามหากันได้นะวางคู่กับงานเบจิต้านี่ก็ได้อยู่นะก็โอเคนะตัวก็พอดีพอดีกันนะครับผมไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กจนเกินไปนะฮะก็ใช้ได้อยู่นะ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้ผมรู้หน่อยแล้วกันว่า2ตัวนี้น่าเก็บไหมในความรู้สึกผมที่ผมชอบตัวละครด้วยนะกับโมเดลนะผมว่า2ตัวเนี้ยโคตรสวยเลยนะฮะเยี่ยมฮะเยี่ยมเลยนะครับ2ตัวนี้ราคาไม่ได้แพงเลยได้โมเดลที่คุณภาพดีเอาไว้โชว์ได้สบายนะฮะ2ตัวนี้คือตัวที่ผมจะต้องเก็บนะครับผม <laughs> เพราะผมชอบมากๆเลยและอย่าลืมนะฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ DonnyXseed ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนก่อนใครนะฮะวันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับการแนะนำโมเดลสุดสัปดาห์2ตัวนี้นะครับผมก็ลองไปดูเอาแล้วกันนะว่าดีไม่ดียังไงนะครับผมวันนี้ไปก่อนนะฮะบ๊ายบาย